พ่อคะ เมื่อเช้ามีคนมารับแม่ออกไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรับสายก่อน
ลูกอ่ะ พี่ก็เอาไปเลย
คิดดีแล้วใช่ไหม ว่าจะใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนั้นจริงๆ
ที่แท้ก็ไม่อยู่กับชู้ใหม่นี่เอง
พลอยพี่กลับมาแล้วนะ พลอยกำลัง ไป ลูก
พ่อ พ่อกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยดูสิ พ่อซื้อขนมมาฝากเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวพ่อวางไว้ตรงนี้นะ แล้วนี่ปายกินข้าวมาหรือยัง
กินแล้วค่ะ เมื่อเช้าแม่ต้มมาม่าให้ปายกิน
ว่าแต่แม่เขาไปไหนแล้วล่ะ
พ่อคะ เมื่อเช้ามีคนมารับแม่ออกไปค่ะ
เดี๋ยวพี่อ่ะ จะพาเธอไปดูผีเสื้อห้องพี่นะ
ที่ไหนเหรอคะ
ทางข้างหน้านี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวพี่หนิงขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะพี่ต้า
พลอย ตอนนี้พลอยอยู่ไหน
พลอยทำโออยู่ค่ะพี่
ทำโอ นี่พลอยดูแลลูกยังไงอ่ะปล่อยให้ลูกกินเด็ดมาม่า คนเป็นแม่คนอ่ะควรดูแลลูกให้ดีกว่านี้ไหม
นี่พี่โทรมาเพราะจะว่าพลอยเรื่องนี้เหรอ ลูกมันก็ไม่ใช่ขวบสองขวบแล้วไหม กินมาม่าแค่นี้แล้วมันจะไง
พลอย อย่าคิดนะว่าพลอยแอบทำอะไรอ่ะพี่จะไม่รู้ พี่คิดอยู่ตลอดว่าสักวันหนึ่งอ่ะ พลอยจะกลับตัวกลับใจ และเราอ่ะจะกลับมามีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนคนอื่นเขา แต่มาวันนี้ พี่รู้แล้วแหละ ว่าเราสองคน คงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เราเลิกกันเถอะ
ได้ งั้นพี่ก็เก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านพลอยไป เพราะบ้านเนี้ยมันเป็นชื่อพลอย
แต่ บ้านหลังนี้พี่ซื้อให้พลอยนะ แล้วก็ จดเป็นชื่อของพลอย พลอย พี่ทำตามสัญญาที่พี่ให้ไว้กับพลอยแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้สิ ทั้งบ้าน ทั้งรถ พลอยก็เอาไปเถอะ แต่ว่าพี่ ขอแค่ลูกคนเดียวก็พอ
เอาสิ ลูกอ่ะ พี่ก็เอาไปเลย อยู่ไปก็เป็นภาระฉันเปล่าๆ แค่นี้นะฉันยุ่งอยู่
ไป รอพ่อก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปทำกับข้าวให้ พลอย เธอคิดดีแล้วใช่ไหม ว่าจะใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนั้นจริงๆ เธอมั่นใจนะ ว่าเขาจะดีกับเธอ
เรื่องนั้นน่ะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เวลาพลอยอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้พลอยทุกอย่าง ว่าแต่พี่เถอะ พยายามให้ตายก็ตามไม่ทันคุณภาพชีวิตเขาหรอก อ๋อ เช็คให้ดีอย่าให้ลืมอะไรล่ะ เพราะว่าพลอย ไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตพี่อีก
เธอไม่ต้องห่วงหรอก ของที่พี่แคร์ทุกอย่าง พี่เก็บไปหมดแน่
พี่ ถ้าฉันคิดถึงลูกอ่ะ ฉันไปหาลูกได้ไหม
ตั้งแต่วินาทีที่เธอบอกว่าไม่เอาลูก เพราะคิดว่าลูกเป็นภาระ ลูกก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอ ก็เหมือนอย่างที่เธอบอกไง ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรับสายก่อน พี่รับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล
พี่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกลับบ้านกับช่องไง
อะไรของเธอเนี่ย คนเขากำลังทำงานอยู่
งานอะไรของพี่ถึงทำตั้ง3-4 วัน พี่คิดว่าพลอยหูหนวกตาบอดหรือไง
โอ้ ไม่มีอะไรแค่นี้นะ
เดี๋ยวก่อน กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
เรามาต่อกันเถอะ นี่นะ เดี๋ยวเสร็จจากเนี้ย เราไปช้อปปิ้งกันนะ
ค่ะพี่
พี่หมิง โทรไปก็ไม่รับ ที่แท้ก็ไม่อยู่กับชู้ใหม่นี่เอง ได้
พลอย นี่จะทำบ้าอะไรเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่ามีนา
ไม่เป็นไรค่ะ
พลอย เธอทำแบบนี้ มันจะเกินไปหรือเปล่า
เกินไปงั้นเหรอ แค่เนี้ยมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ เกาะแก่กับผัวชาวบ้านอะ สนุกมากใช่ไหม
ถ้ากลับบ้านไปก่อนเลยไป มีอะไรเราค่อยไปคุยกันที่บ้าน
ไม่ พลอยไม่กลับ วันนี้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ไม่กลับใช่ไหม ไม่กลับใช่ไหม เธออย่ามาคือกับพี่นะ เธอคงไม่โดนแบบนี้มานานแล้วใช่ไหม ค่ารักษาพ่อเธอ ไม่ต้องมาขอกับพี่นะ พี่ไม่ให้ เพราะมันน่ะ ไม่ใช่พ่อพี่ ไม่ต้องโทรหาพี่อีกรำคาญ
ไปลูกอยากกินเลยสั่งเลยนะ
พ่อคะ น้าเขาร้องไห้ทำไมคะ ทำไมน้าเขาดูเหมือนแม่หนูจังเลยคะ
สั่งต่อเถอะลูก
ฮัลโหลแม่
ตอนนี้พ่ออาการไม่ค่อยดีเลยนะ อีกอย่างโรงพยาบาลก็โทรมาทวงค่ารักษาพยาบาลพ่อตั้งหลายรอบ ถ้าไม่รีบจ่าย กลัวว่าจะไม่ทัน หนูกับหมิงจะมาเยี่ยมพ่อตอนไหนล่ะลูก
เดี๋ยว อีก2-3 วันก็ไปเยี่ยมแล้วจ้ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แค่นี้ก่อนนะแม่
คุณครับเดี๋ยวก่อน มีคนฝากซองนี้ให้กับคุณนะครับ
ใครเหรอคะ
อ๋อ คนที่ไปกับเด็กเมื่อกี้ครับ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ไอศครีมร้านนี้อร่อยเนาะ
พี่ต้า
เงินนี้พี่เก็บไว้เถอะค่ะ
พลอย ตอนนี้ พลอยต้องการใช้เงินนะพลอยเก็บเงินนี้ไว้เถอะ
ขอบคุณมากนะพี่
ไม่ได้คิดว่าเรา
ลูกปลาย
ต้องเลิกกันไปแบบนี้ ไม่ได้เตรียมหัวใจเพื่อ ไว้เมื่อเสียเธอไป
ไปรอพ่อที่รถก่อนนะ
อยากให้เรา รักกันให้เหมือนที่แล้วมาคงไม่ได้
ตอนนี้ พี่ยังตัวคนเดียวอยู่หรือเปล่า
ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจ
เรื่องนั้นอ่ะ
เลือกใครอีกคน
มันไม่สำคัญหรอก
เข้ามา
เพราะตอนนี้ ลูกอ่ะ
หากดูด้วยตาก็คง
คือโลกทั้งใบของพี่ ขอแค่ลูกอ่ะเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง แค่นี้
ที่ตาแข็งไม่เป็น
พี่ก็พอใจละ
อะไร
แล้วพลอย
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ
เป็นไงบ้าง
อย่าพูดถึงเลยพี่ เอาเป็นว่าตอนนี้ กรรมมันตามสนองหนูแล้ว หนูยินดีกับพี่ด้วยนะ ที่ประสบความสำเร็จทุกอย่าง เสียดายที่หนู
ตอนนี้ มาพูดเรื่องพวกนี้ มันจะมีประโยชน์อะไร เหตุการณ์ที่เธอเจอในวันนี้ มันก็ไม่ต่างจากเหตุการณ์ที่พี่เจอในวันนั้น แต่อย่างน้อย พี่ต้องขอบคุณพลอยนะ
ขอบคุณเรื่องอะไรอะพี่
ขอบคุณที่เธอทำให้รู้ว่าในโลกนี้ความรัก และความซื่อสัตย์ มันไร้ค่า ไร้ราคาสิ้นดี ใจแลกใจ มันใช้ไม่ได้กับทุกคนหรอกนะ
พี่ ตอนนี้พี่ยังเกลียดหนูอยู่ไหม
ถ้าไม่มีรักอ่ะ จะให้เกียรติได้ไง ขอแค่ต่อจากนี้ไป เราต่างคนต่างอยู่
นั้นที่เธอถ่ายฉัน
อย่าได้เจอกันอีกเลย
และต้องนอนที่เดิมต่างกันแค่ไม่มีเธอข้างกัน ยังไม่รู้ต้องทนเสียใจ ยังมี
ฮัลโหลแม่
ลูกกับต้าตอนนี้ยังติดต่อกันอยู่ไหม เมื่อกี้ต้าให้คนมาจ่ายค่าผ่าตัดให้พ่อแล้วนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเขามากเลย เขาเลี้ยงลูกคนเดียวก็ลำบากไม่ใช่น้อย
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมานมันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ
พี่ทำตามสัญญาที่พี่ให้ไว้กับพลอยแล้วนะ
แต่คงไม่มีความหมา
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้มาทิ้ง